สวัสดีครับผมตัวนี้เป็น แท่นจับหัวฉีดวัดระยะยกของแบรนด์ของ ที เอ็น ที คอมเรอันนี้เราก็ทำการ จัดส่งหนึ่งตัวนะครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับสอบถามก็มาได้ ของผมจะมาเป็นมาตรฐานหน่อย นะครับ ความแข็งแรงความคงทาน แจ๋วแวบนะครับแจ๋วแวบบอกเลยแจ๋วแวบ นะครับตัวนี้ก็จะใช้มือหมุนได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล็อกสองข้างนะครับในการ ขึ้นลงนะครับการใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นตัวจับหัวฉีดไซส์สไลด์ได้ ประมาณนี้ซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังให้ตรง center กับตัวเกรดวัดนะครับ อันนี้ก็ไปจัดการเอามันจะหนืดๆนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้มันหลวมเราต้องการให้มันแน่นนะครับ การมันแน่นนะครับว่า โอเคประมาณนี้ครับผม มีอีกสองสามตัว นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ นะครับผม หนักมากเลยครับผมต้องการให้มันหนักครับเป็นเหล็ก นะครับ เป็นเหล็กแล้วก็ชุบนิกเกิลอย่างสวยงาม ลองตรงเลย ถ้าเป็นอลูมิเนียมมันไม่ได้เรื่องเลยเพราะมันกระดิกยากพอผมทำมาเป็นตัวอลูมิเนียมอันนึงอันนี้มันใช้ไม่ได้ นะครับเพราะมันจะกระดิกได้ต้องเป็นเหล็กเท่านั้นนะครับโอเค ประมาณนี้